สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเมาส์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนมีเรื่องราวในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องราวของหนุ่มตี๋คนนี้กันเลยนั่นก็คือหนุ่มอาเล็กธีรเดชนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
ที่ล่าสุดเดี๋ยวเจ้าตัวได้ออกมาเล่าโมเมนต์ถึงการที่เพื่อนซี้อย่างพี่บอยปกรณ์แล้วก็หนุ่มเจมส์จิรายุ
อืม เจมส์จี
ที่หลายคนได้เห็นว่าซิกแพคแบบปักปักปัก
แน่นปักปักเลย
เห็นแล้วก็รู้สึกแบบว่า อุ๊ยอาเล็กจะมีแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าเขาคือแก๊งเพื่อนเดียวกัน หรือว่าเขาจะแอบไป่ฟิตเนสด้วยกันหรือเปล่า
ใช อืม
งานนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังเสียงจากอาเล็กธีรเดชกันเลยค่ะ
คือเล็กอ่ะ โอเคเล็กชื่นชมนะทั้งพี่บอยและเจมส์ชื่นชมมากคือหลายๆคนคนอื่นด้วยคือแบบมันต้องมีวินัยมาก ต้องมีแบบ ความตั้งใจมากความอดทนมาก ซึ่งเล็ก ไม่มี ใช่เรื่องกินมันเรื่องใหญ่อ่ะ ผมเป็นเพื่อนทุกคนผมเป็นเพื่อนพวกคุณ เรื่องกินมันเรื่องใหญ่ทำงานเหนื่อยแล้วเราก็ต้องกิน โอเค เราพอมีริ้วๆ ให้แบบ ใช่เราต้อง ตีกลุ่มคนละตลาด ตลาดชอบซิกแพคมันมีอยู่แล้วแหละ เราอยู่ตลาด เจ้าเนื้อ ตลาดเจ้าเนื้อ ใช่ ถ้าเกิดเราไปมีซิกแพคซ้ำมันซ้ำ คนมีซิกแพคมันเยอะแยะละลองคนหนุบหนับดีกว่าเรียกว่า อย่าคาดหวังถ้าวันหนึ่งมันมีอ่ะแปลว่าแปลกคือเล็กเองก็ออกกำลังกายหนักแต่เราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และเพื่อกิน เพราะเราทำรายการอาหารด้วยมันก็จะค่อนข้างยากสำหรับการที่เราจะมีซิกแพคแบบพี่บอยได้เนี่ยมันต้องควบคุมการกินหนักมากกินแป้งไม่ได้ซึ่ง ในแง่ งานของเล็กอ่ะ มันก็ยาก มันค่อนข้างยากมากเพราะฉะนั้นผมจะเป็นนักแสดงดาราที่ ไม่ต้อง perfect และกินไปด้วยกันครับผมไม่พอใจเล็กไม่เคย ย้อนแย้งว่า แต่คือเราก็อยากให้มันดีถามว่าเราอยากมีซิกแพคไหมเราก็อยากแต่ว่า มันคือเราทำดีสุดแล้วอะ เราก็ได้เท่านี้เราอาจจะทำได้ดีกว่านี้นิดนึงแต่ว่าเราไปถึงเบอร์เขาที่มันแบบปักปักปัก ด้วยหน้าที่การงานเรายังทำไม่ได้
ก็อย่างที่อเล็กบอกว่าชื่นชมเพื่อนทั้งสองคนมากทั้งพี่บอยทั้งหนุ่มเจมส์จิเชื่อว่าต้องมีวินัยมากๆในการที่จะได้หุ่นซิกแพคขนาดนั้นมาซึ่งอเล็กก็บอกว่าตัวเองเนี่ยคงยังไม่มีวาสนานั้นเพราะว่าอาเล็กเนี่ยขอตีตลาดหนุ่มเจ้าเนื้อดีกว่า
ใช่ อืม ใช่ ขนาดมีเจ้าเนื้อยังแบบขนาดเนี้ย
ใช่
ถ้าผอมคีนขนาดเนี้ยจะขนาดไหนอ่ะ
ใช่ คือหลายคนเนี่ยก็รอจะเห็นว่า เอ๊ะ ถ้าอาเล็กมีซิกแพคขนาดนั้นอะจะเป็นประมาณไหน
อืม
ก็อาเล็กบอกว่าอาจจะไม่ต้องคาดหวังหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าด้วยหน้าที่การงานด้วยรายการที่อาเล็กถ่ายทางช่อง YouTube ของตัวเองเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการกิน ซึ่งมันก็ยังคงไปถึงจุดของพี่บอยแล้วก็หนุ่มเจมส์จิไม่ได้นั่นเองค่ะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอาเล็กจะมี
ใช่ ถูก
feel ซิกแพคแน่นๆแบบนั้นบ้างหรือเปล่านั่นเองค่ะ
ค่ะมาถึงประเด็นต่อไปนะคะสำหรับสาวต้าเหนิงของเราค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการไป เล่นกับน้องเกลของเรานะคะเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยความรู้สึกที่ได้ไปเล่นกับน้องเกลที่บ้านแม่ชมพู่นั่นเองเรียกได้ว่าแต่ละโมเมนต์นะคือเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆมี่การกงการกอดการพูดคุยหยอกล้อเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับว่าตั้งแต่พี่สายฟ้าพายุแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ไปเล่นด้วยตลอด
ใช
แล้วก็มีโมเมนต์ของทั้งคู่มาโดยตลอดจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมีน้องเกล
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปเล่นด้วยแล้วเป็นผู้หญิงด้วยจำมั่มด้วยอ้วนด้วยอวบๆแบบมีแก้มแบบ
น่ารัก
ก็เลยชอบไปอีก
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นคนที่คลั่งไคล้มากๆจนหลายคนเนี่ยยกฉายาให้เธอว่าต้าเหนิงเพื่อนเกล
หนึ่งเพื่อนเกลถูกคือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ต้าเหนิงที่โดนตกคือทั้งประเทศโดนเจ๊เกลตกหมดเพราะว่าด้วยความน่ารักความ
ถูก
friendly ความ joy ของนางคือ่หลายคนก็รู้สึกว่าลูกสาวแม่ชมคนนี้คือทำถึง
ใช ทำถึงทุกอย่างเลยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เออ
ใช่คือเดินตามรอยความเป็นซุปตาของคุณแม่กันมาติดๆเลยนั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดน่ารักของเพื่อนซีต่างวัยต้าเหนิงและน้องแอบิเกลนั่นเองค่ะ
ใช่ ค่ะ
ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
และช่องทาง YouTube Madame Channel ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ